สวัสดีครับผม Ecu Shop อ่างทองครับวันนี้พามาดูอาการยอดฮิตนะครับของหม้อน้ำเดิมนะครับ อันนี้เป็น D-Max ดู D-Max กันก่อน D-Max เก่า D-Max เก่าเนี่ยมันก็จะตามอายุ อันนี้ก็คือแตกตามตะเข็บนะครับ เนี่ยมันจะเริ่มปริตามตะเข็บ ก็ตามอายุเขาเลยนานแล้วมันก็ต้อง เปลี่ยนนะอันนี้คือมันซ่อมไม่ได้นะครับก็ เวลาเปลี่ยนเนี่ยก็แนะนำเป็นเปลี่ยนเป็นปีเนียมเลยครับประมาณนี้ แตกเชื่อมได้นะแล้วก็มีประกันด้วยนะ อันนี้เป็น All New D-Max อันนี้ไม่ได้แตกนะครับ แต่ว่าสังเกตดูดีๆจะเห็นว่า ดูน้ำยาคูลแลนต์ครับมันไม่มีเป็นสนิม ครับ อยู่ข้างล่างครับ เป็นมาเป็นโคลนนะครับ อันนี้ให้เราสังเกตนะถ้ารถใครความร้อนขึ้นนะครับ ให้ลองสังเกตดูข้างใน อันนี้ไม่รู้จะเห็นเปล่า มองไม่เห็น ข้างในนะครับข้างในให้สังเกตข้างในดูว่าข้างในรังผึ้งเนี่ยในฝาเนี่ยมันจะมีหลอดนะมันจะมีหลอดหม้อน้ำนะครับ ดูว่าหลอดตันไม่ตัน เอาไปฉายส่องดู อันนี้คือหลอดตันนะครับอาการอันนี้คือมันไม่มีคูลแลนต์ เป็นสนิมหมด หลอดตันก็ หม้อน้ำปีเนียมครับรับจบ ตระกูลอีซุนะครับเรามีแทบทุกรุ่น มีแทบทุกรุ่นเลย ยังไงก็เข้ามาได้นะครับ ฝากคำถามสุดท้าย น้ำยาคูลแลนต์ครับคุณถ่ายครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ จะได้ไม่ต้องเปลี่ยนหม้อน้ำนะครับ